สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Society BF ค่ะ รายการบันเทิงเชิงสาระ เพื่อสร้างสังคมนมแม่ในประเทศไทยให้เข้มแข็ง และมีความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ รายการของเราวันนี้นะคะ มีเนื้อหาสาระดีๆมากมายค่ะ ตอนนี้ไปพบกับอีก2พิธีกรคุณแม่คนเก่งกันค่ะ
แต่จะเล่าให้ฟังว่าบางท่านเนี่ยลูกเพิ่งจะขวบเดียวลูกเพิ่งจะ2 ขวบเนี่ยแล้วก็ถูกยุนะคะจากผู้คนรอบข้างนะคะว่าเลิกได้แล้วเนี่ยติดนมแม่งอมแงม
ค่ะ
นะคะแม่ไปไหน
ลูกโตแล้วนะทำไมยังทานนมแม่อยู่
ทำไมยังดูแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะเลิกได้
ค่ะ
หมอก็จะบอกเลยว่า พอผ่านขั้นตอนเหล่านี้ถึงเวลาเข้าไปเองค่ะ
ขอบคุณลูกที่เวลาดื่มนมแม่แล้วก็ลูกแบบเหมือนแค่บิดตัวส่งยิ้มอู้แม่ก็แทบจะเรียกว่าใจจะขาดแล้วกับสิ่งที่รักถูกไหมคะ
จริงเจ้าค่ะ
ฉะนั้นเมื่อให้แล้วยังขอบคุณคนรับด้วยเนี่ยตอนให้นมลูกไม่ใช่เหรอ
จริงค่ะ
คุณผู้ชมคะผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ทุกคนนะคะ ก็ล้วนแล้วอยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกของตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคลอดด้วยวิถีธรรมชาติ หรือการให้นมบุตรด้วยตนเอง วันนี้ค่ะมีความรู้เพื่อความเข้าใจ แล้วก็เพื่อความมั่นใจในการที่จะให้นมบุตรนะคะว่ามนุษย์ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทที่เรียกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ คุณผู้ชมคะมนุษย์เรานั้นเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการมาอย่างยาวนานค่ะย้อนกลับไปเมื่อ 65 ล้านปีก่อน ในยุคที่ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี ถึงกาลอวสานกลับมีสัตว์กลุ่มอื่นเข้ามาแทนที่ นั่นก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ถึงแม้ว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั้นจะมีขนาดเล็ก แต่ก็มีความฉลาด และยังมีวิวัฒนาการจนเกิดสิ่งมีชีวิตใหม่ๆนับพันชนิด จนกลายเป็นสัตว์กลุ่มใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบันค่ะ และแน่นอนว่ามนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีสมองขนาดใหญ่เป็นพิเศษและมีขนน้อยที่สุด และเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวที่เดินด้วยสองขาหลัง และอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวที่มีการสื่อสารด้วยภาษาพูดที่ซับซ้อนแสนฉลาด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมโนณัฐการค่ะเป็นคุณแม่ของน้องพอใจนะคะตอนนี้น้องก็อายุ6เดือนแล้วล่ะค่ะแหมกำลังทานนมแม่อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะแล้วก็ทานนมแม่ล้วนๆมาตั้งแต่แรกคลอดเลยค่ะคุณผู้ชมและโนก็ตั้งใจที่จะให้นมกับลูกไปจนถึงน้องอายุ2ขวบเลยนะคะและแขกรับเชิญของโนในวันนี้นะคะก็เป็นคุณแม่อีกท่านหนึ่งค่ะที่เห็นความสำคัญของนมแม่ มากถึงมากที่สุดเลยค่ะ และก็พยายามที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆ รวมถึงประโยชน์ของน้ำนมแม่ที่มีอย่างมากมายมหาศาลนะคะ ให้กับคุณแม่หลาย ๆ ท่านด้วยค่ะ จะเป็นใครแล้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันกับเราอย่างไรนะคะ เราไปพูดคุยกับเธอกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะได้มาพูดคุยค่ะกับคุณหมอนะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่ด้วยค่ะ ซึ่งเห็นความสำคัญมากๆของน้ำนมแม่นะคะ แล้วก็ได้ถ่ายทอดความรู้ต่างๆ เหล่านี้ให้กับคุณแม่อีกหลาย ๆ ท่านด้วยค่ะ ว่าน้ำนมเนี่ยมีคุณค่ามากมายมหาศาลถึงที่สุดมากขนาดไหนนะคะ เราจะมาพูดคุยกันค่ะกับแพทย์หญิงสุธีราเอื้อไพโรจน์กิจค่ะ ซึ่งตอนนี้คุณหมอก็อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะคุณโน้ต
แหมคุณหมอจริง ๆ ก็ดูแลทั้งลูกตัวเองด้วยที่บ้านนะคะ แล้วก็ดูแลเด็ก ๆ อีกหลายคนอยากให้คุณหมอพูดถึงความสำคัญของน้ำนมแม่สักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็เนื่องจากตัวเองเป็นหมอเด็กนะคะก็มีโอกาสที่จะได้คลุกคลีนะคะกับผู้ป่วยเด็กนะคะตอนจบมาใหม่ๆนะคะก็ยัง ไม่รู้จักว่านมแม่เนี่ยมันดียังไงเรียนมาตามทฤษฎีนะคะว่ามีสารอาหารเต็มที่มีภูมิคุ้มกันโรคนะคะแต่ว่าพอเรามาตรวจรักษาคนไข้เนี่ยเราก็เริ่มสังเกตเอ๊ะเด็กคนไหนเนี่ยกินนมแม่แข็งแรงมากนะคะพัฒนาการดีมากหาหมอน้อยมากนะคะ
คือต่างกัน
โรคภูมิแพ้ไม่เป็น
กับเด็กที่ไม่กินนมแม่เลยเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะนะคะขณะที่กินนมผงนะคะก็เป็นโรคภูมิแพ้ตั้งแต่เล็กๆเลยเนี่ยก็จะมีผื่นขึ้นตามตัวนะคะคันมากนะคะหรือบางเด็กบางคนก็มาด้วยเรื่องถ่ายเป็นมูกเลือดนะคะแล้วก็มีอาการหายใจครืดคราดนะคะเป็นหวัดบ่อยนะคะบางคนก็เป็นรุนแรงถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลพ่นยาขยายหลอดลมเป็นโรคหอบหืดนะคะเราก็ไปศึกษาเลยค่ะนะคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะก็ค้นพบว่าในช่วง
ค่ะ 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 ค่ะ
ประมาณ10ปี20ปีที่ผ่านมาเนี่ยอุบัติการของโรคภูมิแพ้เนี่ยเพิ่มขึ้นทั่วโลก
ค่ะ
นะคะแล้วก็นักวิทยาศาสตร์นะคะหรือว่าแพทย์เนี่ยก็พบว่ามีความสัมพันธ์นะคะกับการที่มนุษย์เราเนี่ยกินนมวัวค่ะ
อื
นะคะตั้งแต่คุณแม่นะคะยังเด็กๆเลยนะคะนั้นก็เริ่มกินแล้วก็ถูกกระตุ้นกันมาละนะคะแล้วพอคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะก็
ม ค่ะ
ถูกรณรงค์นะคะว่าให้ผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะทานอาหารที่มีแคลเซียมเยอะแต่นี้จะหาจากไหนล่ะนะคะก็มองไปมองมา
ค่ะ หลายๆคนนึกถึงนม
นึกถึงนมนะคะเพราะว่ากินง่ายรสชาติดีนะคะก็รณรงค์กันใหญ่นะคะแต่ว่าตอนนี้ข้อมูลมันชัดเจนว่าสัมพันธ์กับโรคภูมิแพ้แล้วก็อีกหลายโรคนะคะงั้นหมอก็เลยพยายามที่เอ๊ะแล้วตัวเองก็เป็นภูมิแพ้อยู่ค่ะนะคะอีกหน่อยถ้ามีลูกเป็นของตัวเองนะคะจะให้นมแม่แน่นอนนะคะก็เลยไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะทำยังไงถึงจะให้นมแม่ได้สำเร็จนะคะองค์การอนามัยโลกแนะนำนะคะบันได10ขั้นตรงนี้ก็คงมีคนผู้เชี่ยวชาญทางด้านนมแม่เนี่ยพูดถึงหลายๆอย่างแล้วตั้งแต่ว่าคลอดในโรงพยาบาลที่สนับสนุนนมแม่นะคะไม่เสริมนมตั้งแต่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าเด็กเนี่ยเขามีธรรมชาติที่กำหนดไว้อยู่แล้วว่าอยู่ได้นะคะโดยที่ไม่ต้องกินนมเสริมเลยนะลองนึกถึงสมัยดึกดำบรรพ์
ค่ะ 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 นมเสริมนี่หมายถึงนมวัวนมผงค่ะ
นะคะนมผงอะค่ะนมผงนะคะก็คือส่วนใหญ่ก็คือทำมาจากนมวัวนะคะไม่งั้นคนสมัยมนุษย์ถ้ำก็อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วใช่ไหมคะไม่มีนมผงนะคะนมผงมีประมาณ140ปีนี้เองนะคะทีนี้ก็
ค่ะ อืม ค่ะ
จากการตลาดของนมผงนะคะเขาก็พยายามที่จะไปนะคะเข้าไปติดต่อกับทางโรงพยาบาลให้ชงนมให้เด็กกินนะคะทีนี้เด็กเนี่ยพอเขาอิ่มนมตรงนั้นแล้วเนี่ยพอเขามาเจอเต้าคุณแม่เขาก็ไม่อยากดูดละเขาก็จะหลับนะคะหรือบางคนเนี่ยไปเจอขวดนมแล้วเขาก็จะติดขวดนมเพราะว่าดูดเร็วไหลเร็วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งน่าเสียดายโอกาส
ใช่
คุณค่าตรงนี้มากๆเลยใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่ ก็เลยไม่มีการกระตุ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง
น้ำนมแม่นี่สุดยอดค่ะ
3-4 วันแรกเนี่ยเป็นนมเขาเรียกว่านมน้ำเหลือง
ค่ะ
มีภูมิคุ้มกันเป็นเราเขาเรียกว่าเป็นวัคซีนหยดแรกนะคะ ที่จะช่วยทำให้เด็กคนนี้นะมีความแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันโรค
บางทีคุณหมอก็จะเรียกกับเราว่าเป็นโคลอสตุมถูกไหมคะ
นะคะ ใช่ นะคะนมน้ำเหลืองนะคะ
ค่ะ
ก็พยายามให้นมตัวลูกตัวเองนะคะ ตอนนี้ลูกสาวคนโตเนี่ย8 ขวบ 10 เดือนนะคะ
ค่ะ
คนที่2ก็6 ขวบ 3 เดือนนะคะ
โอ้ค่ะ
ตอนคนโตเนี่ยหมอก็ลางานลาคลอดแค่เดือนเดียวนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้มีเงินเดือนประจำอะไรนะคะ ก็พยายามปั๊มนมหาข้อมูลนะคะ
ค่ะ
ว่าการปั๊มนมเก็บนมต่างๆเนี่ยนะคะ เก็บนมถ้าอยู่ในตู้แช่ไอติมเนี่ยเก็บได้1 ปีนะคะ
ค่ะ
ก็พยายามบิ้วใหญ่เลยตอนอยู่ในเดือนนี้นะคะ เก็บน้ำนมได้เป็นแบบหลายหลายสิบขวดนะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งตู้เย็นของที่เก็บอาหารเนี่ยเต็มนะคุณยายก็เลยหงุดหงิดมากนะคะ
ค่ะ
ต้องไปถอยตู้แช่ไอติมมานะคะ
โอ้เพื่อมาเก็บน้ำนมคุณแม่ให้ลูกโดยเฉพาะเลย
เพื่อมาเก็บน้ำนมโดยเฉพาะนะคะต้องบอกว่าคงเป็นตู้นมประวัติศาสตร์ คงจะเป็นตู้แรกในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่สมัยลูกคนโต
ค่ะ โอ้โฮสุดยอดเลยค่ะ
นะคะที่เก็บนมแล้วก็เก็บได้ 1 ปีนะคะ
ค่ะ อืม
นมที่ 1 ปีเนี่ยนะคะคุณค่าทางอาหารเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แน่นอนอาจจะสู้นมที่เก็บ 1 เดือนไม่ได้หรือว่านมที่ออกจากเต้าไม่ได้
ใหม่ๆสดๆไม่ได้
แต่ว่านมที่
ค่ะ
1 ปีเนี่ยคุณประโยชน์ทุกอย่างเนี่ยยังมากกว่านมผงที่ชงใหม่ๆแน่นอน แล้วก็ไม่มีสารพิษอะไรเจือปนอยู่ในนั้นแน่นอน
ค่ะ อันนี้รบกวนถามเคล็ดลับเรื่องการใช้นมจากคุณหมอจอยสักนิดค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่านมที่เหม็นหืนเนี่ย
ค่ะ
จะสามารถใช้นำมาใช้ต่อได้ไหมคะเพราะหลายๆคนคุณแม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นของน้ำนม
ใช้ได้แน่นอนใช่ นะคะแต่มันก็มีเทคนิคอะนะคะว่าเก็บนมยังไงไม่ให้เหม็นหืนนะคะเขาก็แนะนำว่าพอได้ปุ๊บเรารีบเอาเข้าตู้เย็นก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่ามาวางไว้อุณหภูมิห้องนานๆนะคะแต่ว่าเป็นช่องน้ำเย็นก่อนค่ะนะคะสมมุติว่าถ้าครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะยังได้น้ำนมเนี่ยไม่เต็มถุงหรือปริมาณยังไม่ได้เนี่ยเราก็วางไว้ช่องน้ำเย็นก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอครั้งต่อไปเนี่ยพอเราได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปใส่ไว้ในช่องน้ำเย็นแล้วเดี๋ยวพอมันเย็นเหมือนกันแล้วค่อยเทรวมกันนะคะแล้วค่อยขึ้นช่อง freeze ทีเดียวอย่าไปแช่เป็น
ค่ะ
freeze เสร็จแล้วได้นมอุ่นมาเทลงไปใน freeze มันจะไปทำให้นมที่มันแข็งตัวแล้วเนี่ยมันละลายพอมันละลายแล้วมันแข็งตัวใหม่เนี่ยมันจะมีกลิ่นเกิดขึ้น
ค่ะ อ๋อ
นะคะแต่กลิ่นตรงนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้แปลว่าเสียนะคะเพียงแต่ว่าลูกอาจจะไม่คุ้นเคยแต่ถ้าสมมติว่าเรามีการฝึกฝนเขานะคะว่าประมาณสักประมาณเดือนครึ่งเนี่ยหมอก็จะแนะนำว่าเราจะเริ่มนะคะแนะนำให้ลูกเนี่ยรู้จักนมเหม็นหืนนะคะก็ละลายนมมาฝึกให้ลูกกินนะถึงแม้ว่าคุณแม่อาจจะลางานได้แค่3เดือนนะแต่ว่า1เดือนครึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มมารู้จักนมตรงนี้นะคะเขาก็จะได้ไม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ปฏิเสธนะคะเวลาที่แม่กลับไปทำงานนอกบ้านเนี่ยนะคะคนที่อยู่ที่บ้านก็เอานมตรงนี้มาละลายให้น้องกินได้แล้วพอแม่กลับมาจากที่ทำงานก็คือดูดจากเต้านะกลางวันก็กินนมสต๊อกไปนะคะกลางคืนก็ดูดจากเต้าก็จะทำให้มีการกระตุ้นต่อเนื่องนะคะก็เลยทำให้สามารถเลี้ยงนมได้ยาวนานคนโตของหมอเนี่ยก็ได้กินจนถึงประมาณ2ปีครึ่งนะคะนมแม่ล้วนๆนะคะ
ค่ะ โอ้โฮสุดยอดเลยค่ะแค่ 2ปีนี่หลายๆคนก็ว่าเต็มที่สุดยอดแล้วนะคะนี่ 2ปีครึ่งเลย
แล้วหลัง ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือตั้งครรภ์คนที่ 2นะคะก็เลยหยุดไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยขณะตั้งครรภ์ก็สามารถให้นมแม่ได้นะคะ
ค่ะ
พอคนที่2คลอดแล้วเนี่ยหมอก็ปั๊มนมอีกนะคะแล้วก็ปั๊มได้เยอะนะคะก็เลยเอากลับมาให้คนโตกินใหม่
อ๋อ
นะคะเพราะว่าไปศึกษามา
พี่ก็ทานนมน้องได้เหมือนกัน่ค่ะ
ใช ใช่นะคะแต่คนโตเนี่ยก็คือพอเขาโตแล้วรสชาติอะไรเนี่ยถ้านมเหม็นหืนเขาไม่ทานละนมเหม็นหืนเราก็เก็บไว้ให้คนเล็กทานเวลาที่หมอไปทำงานนอกบ้าน
ค่ะ เพราะคุณหมอได้ฝึกให้น้องตอนประมาณเดือนครึ่งได้ทานนมนั่นเอง
ใช่แต่ว่าคนโตนี่ก็จะเป็นนมใหม่นะคะที่ปั๊มวันต่อวันนะคะก็คือเอาใส่หลอดแล้วก็ให้เขาดูดได้เลย
ค่ะ มีมาดูดกระตุ้นจาก
นะคะมีบางที
นมอกแม่ด้วยไหมคะ
มีด้วยค่ะ
โอ้โฮ
บางอารมณ์เนี่ยเขาบอกเขาอยากกินนมสตรอเบอรี่เราก็จะใส่
ค่ะ อืม
Hale's Blue Boy ให้เขานิดหนึ่งนะคะบางอารมณ์อยากกินนมน้ำเขียวอะไรก็ใส่ไปนะคะ
ค่ะ อืม
กรณีที่คนโตกลับมาดูดเต้าเนี่ยนะคะก็มีกรณีคือบางทีเนี่ยหมอจะคนเล็กเนี่ยเขาก็จะ ตอนเย็นเนี่ยพอกลับมาจากที่ทำงานนะเราจะเห็นพัฒนาการของเขาเลยว่า 2-3 ปีแรกเนี่ยพอเรากลับมาปุ๊บเนี่ยเขาจะวิ่งมาหาเราเลยคุณแม่ครับขอดูดนมหน่อยครับนะเราก็เหนื่อยมากจากที่ทำงานนะคะหิวด้วยนะคะแต่พอกลับมาถึงพอลูกเข้าเต้าปุ๊บ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อันตรธานหายไปเลยค่ะความเหนื่อยความหิวนะคะเพราะว่าลูกได้ดูดปุ๊บเนี่ยมันมีฮอร์โมนแห่งความสุขหลั่งออกมานะฮอร์โมนออกซิโทซิน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันลูกก็มีฮอร์โมนตัวนี้หลั่งเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะแบบมองตากันสบตากันนะคะ
อ๋อ
พอเขาสัก3ขวบกว่าๆ4ขวบเนี่ยเราเริ่มเห็นพฤติกรรมเขาแล้วพอเรากลับมาเขาก็นั่งเล่นคุณแม่ครับสวัสดีครับเขาไม่วิ่งมาดูดนมแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วตอนนี้เนี่ย6ขวบกว่าหมอกลับมาลูกมาดูดนมแม่ไม่เอา เขาจะเล่นเพราะฉะนั้นคือคุณแม่ที่เล่าให้ฟังเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเอ๊ะลูกแข็งข้อหรืออะไรนะคะแต่จะเล่าให้ฟังว่าบางท่านเนี่ยลูกเพิ่งจะขวบเดียวลูกเพิ่งจะ2ขวบเนี่ยแล้วก็ถูกยุนะคะจากผู้คนรอบข้างนะคะว่าเลิกได้แล้วเนี่ยติดนมแม่งอมแงม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแม่ไปไหน
ลูกโตแล้วนะทำไมยังทานนมแม่อยู่
ทำไมยังดูดแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะเลิกได้
ค่ะ
หมอก็จะบอกเลยว่า พอผ่านขั้นตอนเหล่านี้ถึงเวลาเขาไปเองค่ะนะคะ
เด็กเขาจะรู้เองว่าเขาพร้อมจะเลิกเมื่อไหร่ถูกไหม่คะ
เขาจะไปเองใช นะคะแต่ว่าเขาจากไปเนี่ยด้วย security นะคะมีความมั่นคงทางอารมณ์สูงนะเขารู้แล้วว่าเขาสามารถ
ค่ะ
independent กับแม่ได้เขาสามารถนะยืนบนลำแข้งของตัวเองได้จะไม่เหมือนกับเด็กที่ไม่ได้กินนมแม่หรือว่าถูกผลักออกไปโดยที่ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมของเขาเขาจะถูกผลักไปแบบ
ค่ะ ค่ะ
Without security
ค่ะ
นะคะก็คือขาดความมั่นคงนะคะทางด้านจิตใจอะไรต่างๆ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าระยะยาวเนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าก็จะบอกว่าเวลาบางที ลูกคนเล็กไม่ยอมมาดูดเนี่ยคนโตก็จะแกล้งมา งั้นพี่จุนดูดเองนะคะเขาก็จะมาแล้วก็มาดูดแล้วก็เอามือบีบบีบบีบนะคะคนเล็กมันก็จะอิจฉามันก็จะมาละนะคะงั้นตรงนี้มันก็จะแบบมันก็เป็นความสุขในครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ ค่ะนมแม่แน่จริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณหมอนะคะฝากไปถึงคุณผู้ชมแล้วก็คุณแม่ทุกๆท่านที่อยากจะเข้ามาเป็นสังคมนมแม่ด้วยค่ะ
ก็ขอฝากนะคะว่า ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะสถิติของคุณแม่ที่ให้นมลูกเนี่ยในประเทศไทยนะคะมีถึง 6 เดือนเนี่ยมีเพียง 5% นะคะน้อยเป็นอันดับ 3 นะคะนับจากที่ท้ายสุดนะคะ ในโลกนี้นะคะงั้นตรงนี้เนี่ยก็สาเหตุหนึ่งเนี่ยที่เป็นสาเหตุสำคัญก็คือเป็นเพราะว่าการเข้าถึงข้อมูลนะคะในเรื่องของประโยชน์ของนมแม่
ค่ะ
ในเรื่องของโทษของนมผงนะตรงนี้ต้องพูดอย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่านมผงเนี่ยมีโทษแน่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราควรใช้อย่างระมัดระวัง
ค่ะ
นะคะเราจะใช้เนี่ยก็คือควรจะต้อง พยายามเรื่องนมแม่เต็มที่แล้วนะคะแต่ว่าข้อมูลในเรื่องของทำยังไงถึงจะให้นมแม่ได้สำเร็จเนี่ยก็อย่างน้อยหมอก็ฝากเรื่องของเว็บไซต์นมแม่
ค่ะ
นะลองเข้ามาหาข้อมูลกันนะคะเพราะก็มีคุณแม่หลายท่านที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงลูกตัวเองด้วยนมแม่ได้สำเร็จและยังสามารถไปเป็นครูสอนคนอื่นได้นะคะโดยที่อาศัยความรู้จากเว็บไซต์อันนี้นะคะก็คือเว็บไซต์ศูนย์นมแม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
www. นะคะ thaibreastfeeding.org
ค่ะ
นะคะ
แหมเดี๋ยวจบรายการนี้เดี๋ยวเราจะรีบไปคลิกเข้าเว็บไซต์นี้ทันทีเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณหมอจอยแพทย์หญิงสุธีราที่มาให้ความรู้ดีๆทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติรวมไปถึงยกตัวอย่างที่โอ้โหเห็นภาพได้ชัดเจนแล้วก็เชื่อแน่ว่าคุณแม่หลายๆคนตอนนี้ใครที่กำลังให้นมแม่อยู่ต้องภาคภูมิใจแล้วก็อยากให้ต่อไปนานๆอย่างแน่นอนอย่างตัวโน้ตเองค่ะคุณหมอตอนแรกตั้งใจว่าจะให้ถึง2ปีเต็มที่แล้วก็จะให้ต่อจากนั้นตอนนี้ก็คงตั้งใจว่าอยากจะให้ถึง 6-7 ปีเลยทีเดียวยกคุณหมอเอาเป็นคุณแม่ตัวอย่างเลยนะคะ
โอ้ยินดีค่ะค่ะ
<chuckles> ค่ะงั้นวันนี้ก็คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆที่มีประโยชน์มากๆอย่างนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้าครั้งนี้สวัสดีค่ะ
และตอนนี้ค่ะตุ๊กก็ยังคงนั่งอยู่กับคุณแม่ชีสันสนีเสถียรสุตแห่งเสถียรธรรมสถานเช่นเคยค่ะธรรมสวัสดีค่ะคุณแม่
ธรรมสวัสดีค่ะ
<laughs>
ให้พระธรรมคุ้มครองนะจ๊ะ
สาธุเจ้าค่ะ
จ้ะ
<laughs> วันนี้นะคะเราก็มาคุยกันต่อค่ะ
จ้ะ
ทุกอย่างต้องสงสัยเรื่องที่เกี่ยวกับ คนที่เป็นคุณแม่เฝ้าดูลูกน้อยในครรภ์มาตลอด9เดือนแล้วเนี่ยค่ะทีนี้พอลืมตาดูโลกมาครั้งแรกเนี่ยค่ะ สิ่งที่คุณแม่ควรจะทำมากที่สุดเป็นอันดับแรกคืออะไรเจ้าคะ
ให้เรียนรู้ว่าชีวิตเนี่ยจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเขาได้โอกาสกับอีกหนึ่งชีวิต โอกาสที่ดีที่สุดก็คือการให้อาหารกับชีวิต
อ๋อ
อาหารกับชีวิตเนี่ยไม่ได้ผ่านแค่เพียงการ ได้รับริมรสน้ำนมของแม่ด้วยลิ้นของลูกเท่านั้น
ไม่ใช่แค่เอาไปใส่ใช่ไหมคะ
ใช่ ต้องมาจากหัวใจของแม่ น้ำนมที่กลั่นมาจากเลือดของแม่ที่มีความรัก มีความเข้าใจ มีความเอื้ออาทรเนี่ยที่ผ่านสายโลหิตมาเป็นน้ำนมเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ลูกเนี่ยมีภูมิคุ้มกันทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ กิริยาท่าทางของการโอบอุ้มการสัมผัสที่จะทำให้เด็กรู้สึกอบอุ่นไว้วางใจต่อโลก เป็นสิ่งแรกที่แม่จะต้องทำให้ลูกมั่นคงที่สุด มั่นใจที่สุด แม่มองว่าตอนที่เราให้นมลูกเนี่ยเราจะเป็นสุขมากและขอบคุณเขาในฐานะที่เขาเป็นผู้ได้
อืม
ความอ่อนโยนของแม่ตรงนี้ก็ทำให้เด็กรู้ว่าอ๋อถ้าโตขึ้นเนี่ยถ้าฉันจะทำอะไรให้ใครเนี่ยฉันต้องขอบคุณเขาด้วยนะที่เขาทำ
ที่เขาให้โอกาสให้เราเป็นผู้ให้
ใช่เขาทำให้ฉันเห็นคุณค่าในตัวฉันไง
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราให้นมลูกเราจะรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง
ใช่
อืมนมแม่น้ำนมแม่เนี่ยจริงๆแล้วทุกคนก็ทราบอะนะคะว่าอุดมไปด้วยคุณค่าอาหารอันมหาศาล แล้วก็จริงๆแล้วในแง่ของการประหยัดก็ประหยัดด้วยเพราะเราไม่ต้องซื้อหาที่ไหนแล้วเราได้ความสุขใจด้วยแต่จริงๆแล้วก็คุณแม่ปัจจุบันบางท่านก็ยังมองข้ามเรื่องนี้ไป
อืม อืม
ละเลยเรื่องนี้ไปคุณแม่คิดเห็นอย่างไรคะ
จริงๆแล้วแม่ก็ไม่อยากซ้ำเติมคนที่ละเลยเรื่องนี้แต่ให้รู้ว่าถ้าคุณไม่ลงทุนคุณไม่ได้กำไรนะเผื่อจะมีฮิริไง
ค่ะ
มีความละอายว่าไม่มีเรื่องอะไรสำคัญเท่าเรื่องนี้
คือไม่ว่าตนโต
ในช่ วงเวลานี้
<laughs> ให้ละอายเอง
ในช่วงเวลานี้เท่านั้นที่คุณจะให้เขาได้นะ
ใช่ค่ะช่วงเวลานี้เท่านั้น
ถ้าเลยจากช่วงเวลานี้คุณจะให้ยังไงเขาก็ไม่รับนะ
เขาไม่รับค่ะใช่ค่ะแล้วก็จริงค่ะมันแป๊บเดียวจริงๆนะคะ2 ปีผ่านไปเนี่ย
มันมีช่วงเวลาที่สั้นมาก
สั้นมากจริงๆค่ะ
เพราะฉะนั้นใช้ความสั้นนี้ให้เต็มที่กับโอกาสที่คุณจะให้ได้
เพราะว่า ใช่ค่ะอย่างของตุ๊กเนี่ยให้เต็มที่จริงๆเนี่ยสักขวบครึ่งเขาก็เริ่มไม่เอาแล้วเจ้าค่ะ
ใช่ไหม
ไม่เอาแล้วเรายังรู้สึกโหยหาอยู่เลยตุ๊กเองก็บังคับให้ถึง2 ขวบทั้งนั้นที่เขาเองก็
เหรอ ดิ้นรนละ
ดิ้นรนแล้วก็ดื่มไม่กี่หยดในต่อครั้งแล้วค่ะคือน้อยมากพอเขาได้รับเต็มที่จริงๆเขาก็เข้มแข็งแล้วพร้อมที่จะก้าวออกไป ทีนี้เราจะทำสังคมนมแม่ให้เข้มแข็งกันได้อย่างไรคะคุณแม่
ขอให้คุณแม่ที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาอันสำคัญ
ค่ะ
ต้องบอกว่าสำคัญกับชีวิตของเด็กคนหนึ่งก็เท่ากับเรากำลังให้ความสำคัญกับโลกในช่วงที่ชีวิตนั้นต้องการ และขอให้เคารพโอกาสนี้
อืม
และขอให้เราเนี่ยใช้ ต้องใช้ความใส่ใจนะคะที่จะทำให้เด็กเนี่ยได้รับภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด ในช่วงเวลาที่เขามีการ บ่มเพาะโอกาสที่แม่ให้เนี่ยนะคะ เวลาสั้นๆปีครึ่งหรือ2ปีเนี่ยที่เราจะได้เขาตลอดชีวิตที่เขาแข็งแรง
ก็คือเหมือนเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานที่เราทำให้เขาแน่นใช่ไหมเจ้าคะ
คือ เราต้องเห็นก่อนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มันเป็นนาทีทองหรือจังหวะทองของชีวิต
ค่ะ
คือถ้าเราไม่ใส่ใจอยู่กับจังหวะทองของชีวิตเนี่ยเราก็จะละเลย
ค่ะ
เราก็จะมีเหตุผลมาอ้างแล้วที่สำคัญที่เรานึกไม่ถึงเลยก็คือ เราอาจจะลืมไปว่าการให้ชีวิตไม่ใช่การเบ่งชีวิต แต่การให้ชีวิตคือการบ่มเพาะชีวิตต่างหาก
อืม ค่ะ
ช่วงของการให้นมแม่เนี่ยคือช่วงแห่งการสื่อสารการพูดคุย
ใช่ค่ะ
การแสดงคุณธรรมของการเป็นผู้ให้ผู้รับการได้มีมิติทางจิตวิญญาณว่าแม่มีลูกอยู่ในอ้อมกอดและกำลังให้แต่ลูกไม่ใช่ลูกของฉัน ขอบคุณโอกาสจากลูกที่ทำให้แม่ได้รู้ว่าแม่ต้องยกลูกเพื่อโลก
อื
เพราะฉะนั้นโอกาสอย่างนี้เนี่ยมันย้อนวันคืนกลับมาไม่ได้เลย
ม ไม่ได้ สร้างลูกก็คือสร้างโลก
ใช่
ค่ะคุณแม่คะถ้าอย่างนี้ทำยังไงคะให้สังคมรอบข้างคือจริงๆแล้วเนี่ยที่ยากอย่างหนึ่งเพราะว่าคนรอบข้างการที่เราไปให้นมแม่แล้วคนอื่นมองเราด้วยสายตาอย่างหนึ่งกับถ้าเกิดเราไปให้นมแม่แล้วคนมองเราชื่นชมอะเราก็จะรู้สึกอึดอัดต่างกันทำยังไงคนรอบข้างถึงจะ
เหรอ
ได้สักครึ่งของคุณแม่
พ่อต้องช่วยเชียร์
อืม
พ่อต้องบอกว่าโอ้คนดีขอบใจนะจ๊ะขอบใจแทนลูกนะที่แม่มีความสุขกับการเสียสละเช่นนี้พ่อทำไม่ได้อะพ่อยังอยากทำเลยแต่ว่า
อ๋อ
พอพ่อเห็นแม่ทำอย่างนี้แล้วพ่อรู้สึกเป็นสุขไปด้วยนะขอบใจแม่นะ
อ๋อ คุณ
เงี้ย
แม่สอนพี่บ๊วยใช่ไหมคะพี่บ๊วยก็พูดอย่างนี้เหมือนกับเขาอิจฉาจังเลยเขาอยากมีเต้าบ้าง
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะโอ้แต่ว่าพอสามีพูดอย่างนี้เราก็จะภูมิใจขึ้นมา
ใช่มาก็แสดงว่าบ๊วยเนี่ยเขามีจิตวิญญาณของการเป็นแม่เห็นไหมเพราะฉะนั้นคำว่าแม่เนี่ยไม่ใช่อยู่ที่เพศหญิงอย่างเดียว
เชิดขึ้นมา ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่ที่พฤติกรรมที่เกื้อกูลเกื้อหนุนแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเช่นพ่อบางคนมีจิตวิญญาณการเป็นแม่อย่างบ๊วยอย่างเงี้ยเขาเล่านิทานเขาทำอะไรทุกอย่างที่จะทำให้เห็นเลยว่าเขาแสดงออกถึงการ
ค่ะ
แคร์แชร์และ respect กับลูกเขาอย่างเต็มที่
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องไปชมเขาเหมือนกันนะแอบชมพี่บ๊วยดังๆ
ค่ะ ให้กำลังใจแอบชมและดังๆใช่ไหมเจ้าคะสุดท้ายแล้วเจ้าค่ะก็อยากให้คุณแม่ฝากถึงคุณแม่รุ่นใหม่ถึงเรื่องของการให้นม
<laughs> จ้า
กับลูกที่คลอดออกมาลืมตาดูโลกเนี่ยแหละค่ะ
โปรดอย่าได้อายต่อสิ่งที่ไม่มีใครทำได้ ยกเว้นผู้หญิง
อืมเป็นเรื่องพิเศษ
ที่ถูกเรียกว่าแม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ชื่อว่าแม่ คุณจงทำสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนที่ไม่ได้เป็นแม่เนี่ยเขาทำไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ใช้โอกาสนั้นเพื่อที่จะให้กำเนิดกับอีกหนึ่งชีวิตก็คือลูก
ค่ะ
แล้วบอกกับเขาว่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกก็คือความรักของแม่ที่มีต่อโลก ลูกจะเติบโตอย่างมีความรักที่มีความเข้าใจของแม่ ไม่ใช่เฉพาะในวันที่ลูกดื่มนมของแม่นะที่รัก แต่ไม่ว่าหนูจะสุขจะทุกข์จะมีความสำเร็จหรือไม่สำเร็จ โปรดระลึกเสมอว่าผู้หญิงที่จะยังรักหนูด้วยความเข้าใจ คือผู้หญิงที่หนูเรียกว่าแม่นะจ๊ะ
อืม คุณแม่คงทำคนเสียน้ำตาอีกแล้วนะคะวันนี้ <laughs> ซาบซึ้งกันไปเลยนะคะก็จริงๆแล้วอย่างตัวตุ๊กเองเนี่ยนะคะก็อยากจะให้สังคมแม่เข้มแข็งนะคะอยากให้การดื่มนมแม่เนี่ยเป็นเรื่องปกติของคุณแม่ที่คลอดลูกออกมาเพราะว่าการน้ำนมแม่ก็คือเป็นอาหารอย่างเดียวที่เด็กทารกต้องการนะคะเราให้นมแม่อย่างเดียวจนถึง6เดือนนะคะแล้วก็ให้นมแม่ร่วมกับอาหารเสริมตามวัยจนถึง2ขวบเหมือนอย่างที่ตุ๊กทำนะคะรับรองว่าคุณจะได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์อย่างที่ตุ๊กเคยสัมผัสมาแล้วค่ะวันนี้ต้องขอกราบธรรมะขอบพระคุณคุณแม่ชีแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมไปด้วยเลยค่ะ
แม่อยากจะฝากประโยคนึงว่า
เชิญเลยค่ะ
น้ำนมของแม่ไม่ใช่แค่เป็นเพียงอาหาร มันเป็นทิพย์
ทิพย์
มันเป็นทิพย์ ถ้าเป็นอาหารมันก็เป็นอาหารทิพย์
โอ้
ซึ่งมันผลิตไม่ได้จากที่อื่น
อืม
มันผลิตได้จากเลือดเนื้อและจิตวิญญาณของผู้หญิงที่ถูกเรียกว่าแม่
โอ้เยี่ยมมากค่ะอย่างนี้เราได้รับอาหารทิพย์โดยที่เรายังไม่ต้องเป็นเทวดาก็ได้ใช่ไหมเจ้าคะโหธรรมะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
คุณผู้ชมคะ เพราะว่าสังคมนมแม่นะคะ ก็เป็นสังคมมหัศจรรย์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ ดังนั้นคุณผู้ชมต้องมั่นใจเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องมั่นใจเลยค่ะว่าผู้หญิงทุกคนสามารถให้นมด้วยตัวเองได้ ด้วยข้อมูลที่คุณผู้ชมได้ฟังมาจากรายการของเราทั้งหมดนั้น ก็หวังว่าทุกคนจะมีความมั่นใจในการให้นมแม่นะคะ รายการ Society BF ขอเป็น